โอเค ก็อยู่ในช่องของหลวงเซิ้ตนะ วันนี้จะมาสอนวิธีการ ไอ้บล็อกเรซินด้วยเทียนไขนะครับ นี่คือเทียนไขที่เราถอดแบบออกมานะฮะ เราจะทำการผสมส่วนของเรซินนะฮะ ก็ จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะ ก็จะมีน้ำยาเรซินแล้วก็ตัวทำให้มันแข็งเร็วนะฮะ แล้วก็ผงปูนขาวนะฮะ โอเค ขออนุญาตเข้าแบบ บล็อกนิดนึงนะฮะ ถ้าเราเข้าแบบบล็อกไม่ดีนี่คือ ไอตัวลายเทียนไขเรามันจะลอยขึ้นมา นี่คือเราเราต้องใช้ดินน้ำมันนะฮะ เพื่ออุดข้างๆ เพื่อไม่ให้เอ่อ น้ำยาเรซินเข้าไปนะฮะ ถ้าเข้าไปแล้วมันจะดูด ใต้ลาย แล้วมันจะทำให้ติดเวลาเราแกะเหมือนแบบนี้ครับ อืม เดี๋ยวเราขอเข้าแบบ ลายกันสักหน่อย โอเค เราใช้ดินน้ำมันอุดเนี่ยคือ เราต้องตัดออกนะครับ เพราะว่าเรซินมันจะเข้าแบบตามรูปที่เราเข้ากับดินน้ำมันเลยนะ เราจะใช้คัตเตอร์นะกรีด กรีดตามร่อง ชิดขอบเพื่อให้ลายเราคมนะฮะ กรีดตามร่องเอ่อตามรูปแบบเลยนะฮะต้องกรีดดินน้ำมันออกครับ เพื่อให้เส้นลายมันตรง นี่คือ นี่นะ แล้วต้องค่อยๆเก็บไปนะ ค่อยๆเก็บลายไป แล้วก็เข้า แบบ บล็อก เพื่อจะทำการเทเรซิน อยู่ประมาณนี้นะฮะ เราต้องใช้ดินน้ำมันอุดข้างๆ เพื่อไม่ให้น้ำยาเรซินมันไหลออกนะฮะ ประมาณนั้น ปิดร่องปิดนะฮะ เพื่อจะทำตีเป็นบล็อก เดี๋ยวเราไปดูวิธีการผสมกันเลยครับ เดี๋ยวจะทำเพิ่มอีกสักสามสี่บล็อกแล้วกัน และนี่คือลายที่สอง นี่จะเป็นลายยากสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นลายต่อ ตอนเราแกะบล็อกคือปีกหัก เออ นั่นแหละ เราต้องมีแปรงด้วยนะ ทำความสะอาดเพื่อไม่ให้มันเวลาตบปูนออกมา หรือเราเทปูนออกมาเนี่ยมันจะไม่มีร่องรอย รายละเอียดขอบ เดี๋ยวเราค่อยไปแต่งหน้างานนะ เพราะว่า มันรายละเอียดมันเยอะนะ โอเค เออแล้วนี่คือ เรซินนะ ไม่รู้อะเรียกแต่น้ำยาม่วงอะ เรซินครับ เนี่ยตัวทำความแข็ง เดี๋ยวเราไปใส่ไอ้ผงขาวกันก่อน แบบไม่แตกไม่ไหม้ก็โอเคนะ เดี๋ยว คร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวรายละเอียด ขอเป็นคลิปหน้าแล้วกัน เพราะยังไม่ได้ชั่งไม่ได้อะไร หลังจากใส่ ใส่ผงขาวมาแล้วก็ทำการตี ผงขาวเลย ตีผงขาวมัน มันก็ พอรู้บ้างไม่รู้บ้างนะหัดทำครับ ก็ทำเล่นๆไปก็เออโอเคใช้ได้ จากนั้นเราก็จะ ใส่น้ำยา น้ำยาทำแข็งนะ ใส่สองฝานะถ้า ถ้าแต่ปริมาณนะฮะเราต้องรีบใส่แล้วก็รีบ คนนะ ไม่กี่นาทีมันก็จะแข็งตัว เป็นวุ้นนะ จะร้อน สีสีนี่คือจะเปลี่ยนไป เพราะว่าน้ำยามันทำงานแล้วนะเมื่อกี้ใส่แค่สองฝานะ ปกติ ขอแบบเล็กก่อนแล้วกัน มันต้องมีใยแก้วด้วยนะพอดีว่าลืมบอกว่า เราต้องใช้ใยแก้ว เพื่อไม่ให้มัน มัน มีความแข็งไม่บางเกินไป ประสานใยแก้วเพื่อไม่ให้มันแตกหัก โอเค เดี๋ยวใส่ใยแก้ว ทิ้งไว้สักสามชั่วโมงก็ใช้ได้แล้ว ใยแก้วที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์ สี่ร้อยห้าสิบนะเนี่ยมันเริ่มเป็นวุ้นแล้ว เดี๋ยวเราใส่ใยแก้วปกหลังไว้ มันซึมออกเพราะว่าเรา งานเรารีบหน่อย เราต้องทำแบบช้าๆไปเรื่อยๆนะแต่ละชิ้นแต่นี่คือรีบทำ ถ้ามันล้นออกงี้เราก็ต้อง เติมครับเติมไปอีก ปกหลังไว้ เอ่อประมาณยี่สิบนาทีผ่านไปได้เดี๋ยวเราลองแกะดูนะ มันเริ่มแห้งแล้วมันร้อน เทียนไหลหยดเลยครับ <laughs> แบบมันใหญ่แล้วมัน หนาเกินนะเดี๋ยวเราลองแกะดู ก็คงอาจจะสั่นๆหน่อยนะ อืม โอ้โห เป็นไงอ่ะ อืม ก็อาจจะมีมุมนี้บ้าง เล็กน้อยนะ อืม ตกตกแต่งได้ครับตกแต่งได้อืม รายละเอียดเดี๋ยวเราลองไปตบดูเดี๋ยวก็รู้นะแต่เราเอาลูกหมูมาแต่งนิดหน่อย ก็จะได้นะ ความคมนะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดแล้วก็เก็บรายละเอียดนิดหน่อยน่าจะได้เดี๋ยวลองไปตบดู